วันที่ สิบเอ็ด ในเซิร์ฟเวอร์ หกแปดสี่ มีกิจกรรมอะไรอัปเดตมาบ้าง คลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี ของน้องต้นวง username หรือสุรต่านน้อยของเราเหมือนเดิมครับผมนะ ซึ่งพรุ่งนี้ทุกคนก็จะมีการเข้ามาของเจ้าตัวนี้ครับผมนะ ผมพาไปดูฟึบฟึบอยู่ไหนว่าเหมือนมัน spoil ไปแล้วทุกคนนะ นี่ครับผมนะพรุ่งนี้จะมีการ return ของเจ้าอาชูราคาบูโตะมาในเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคิดว่าน้องต้นเนี่ยจัดอยู่แล้วทุกคนแต่วันแรกเนี่ยทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นแค่ part หนึ่งครับผมเพราะว่าเราต้องเก็บหินเนี่ยทุกคนไปทำเจ้ายุงแดงด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปสุ่มอ่ะทุกคนอาจจะลงช่องผมในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะก็รอติดตามกันได้ทุกคนส่วนของอาชูราคาบูโตะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าเราเตรียมของอาชูราคาบูโตะไว้เป็นแบบไหนบ้างนะครับทุกคนนะแต่ก่อนทุกคนรับชมคลิปต่อทุกคนผมฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตกิจกรรมให้ทุกคนได้ดูว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยทุกคนมันมีกิจกรรมอะไรกันมาบ้างนะครับผมนะไปดูกันเลยครับผมโอเคครับทุกคนนะซึ่งผมขอพาไปดูกิจกรรมก่อนทุกคนนะซึ่งนี่ก็จะเป็นโค้ดใหม่นะครับผมที่ทางเกมทำการแจกนะแต่ตามจริงโค้ดพวกนี้ผมแจกไปหมดแล้วครับผมซึ่งกิจกรรมวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับทุกคนจะเป็นการจำกัดอัญเชิญ เจ้าอาชูราคาบุโตะ return นะผมนะก็คิดว่าตัวนี้เป็นตัวแบกฝั่งปีศาจทุกคนถ้าใครไม่มีตัวแบกฝั่งปีศาจเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับผมนะส่วนต่อมาวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาก็จะมีการเติมสะสมรับรางวัลสุดหรู Limited Promotion นะครับผมนะซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเติมสะสมได้อะไรกันบ้างทุกคนต้องมารอดูพรุ่งนี้เลยแล้ววันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ ครับผมนะก็จะมีกล่อง Limited ครับผมนะซื้อได้รับของรางวัลทันทีกำหนดครบ เจ็ด วัน อันนี้ก็ต้องรอดูทุกคนของสายเติมถ้ามีอะไรเฟี้ยวๆต้นก็น่าจัดอยู่แล้วทุกคนตรงนี้ครับผมนะแล้วต่อมาก็จะเป็นวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ ทุกคนการอัพดาว rate up ครับผมก็น่าจะเป็น rate up การอัพดาวนะครับผมนะแล้วก็จะมีการเป็นแจกเป็นแบบว่าเศษของอาชูราคาบุโตะนะทุกคนนะถ้าเปิดตามครบกำหนดที่มันให้มานะครับผมนะส่วนต่อมาก็จะมีวันที่ สิบเก้าถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ครับผมนะก็เป็นอัพดาวพรจากดาวที่ผมไม่แน่ใจคืออะไรเลยทุกคนนะแล้วก็วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ครับผมก็จะมีการจำกัดอัญเชิญอาวุธเฉพาะอาชูราคาบุโตะ ยู อาร์ นะครับผมและต่อมาคือวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะผมนะก็จะมีการกำหนดอัญเชิญเป็นตู้ตั๋วแดง rate up ก็จะเป็นมีศาสตร์เมดูซ่านะครับผมนะแล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะมีรูนดาบคมแฝก rate up ครับผมนะอันนี้คือดีทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะครับผมแนะนำให้เปิดครบหกร้อยใบนะครับผมใครไม่ครบหกร้อยใบก็ดองไว้ก่อนทุกคน ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก ก็จะมีราคาลึกลับเข้ามาครับผมนะ แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ ก็จะเป็นตู้คีบภูริ เอส เอส อาร์ บวก แล้วก็เป็นปู่บอมนะครับผมนะ UR เฮ้ย เป็นอาวุธปู่บอม UR นะ ถือว่าเฟี้ยวอยู่ทุกคนนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ก็จะเป็น supply กลั่น rate up นะครับผมนะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ก็เป็นขอพรจากดาวนะครับผมตรงนี้ แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นกิจกรรมต่อภาพตัวละคร UR ตัวใหม่ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น Sonic UR นะครับผมตรงนี้ แล้วก็จะมีการกำหนดอัญเชิญคัดพิเศษก็คือตัวแดง rate up เป็นตัวภูริซันเนอร์ เอส เอส อาร์ นะครับผมซึ่งกากทุกคนตรงนี้ <laughs> ก็คือไม่ต้องไปสุ่มมันนะครับผมนะ ซึ่งทุกคนเดี๋ยวผมอัปเดตอันดับพลังให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับพลังที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์พลังอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผมนะ ส่วนอันดับสองก็เป็นแกรนเหมือนเดิมครับผมนะ อันดับสามเป็นภูแบทเหมือนเดิมหน้าเดิมๆทุกคนนั้นแล้วก็ Shadow จี แซด ว่าจะกินผักอะไรหน้าเดิมหมดนะครับผมนะตอนนี้ซึ่งน้องต้นก็เริ่มทิ้งห่างแล้วทุกคนผ่านด่านก็แน่นอนทุกคนอยู่ที่หนึ่งแน่นอน น่าจะเวลไวสุดในเซิร์ฟครับผมนะ ตอนนี้ผู้แบตก็พอๆกันเลยทุกคน ส่วนตัวละครสุดแกร่งก็อยู่ที่หนึ่งครับผมนะ เป็นเจ้ากาโร่พาสสองโดยเฉพาะสามดาวครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็กิวอยู่ที่หนึ่งเหมือนกันทุกคน ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเงื่อนไขการเข้ากิวของต้นให้ทุกคนนะ อันนี้คือต้น request มาเลยทุกคนที่ให้ผม request มานะครับผมนะ นี่นะ ซึ่งอันนี้ต้น request เลยนะครับผมนะว่าการที่จะรับคนเข้ากิวเนี่ยทุกคนต้องรับจากอะไรบ้างนะครับผมไหนผมจะมาพูดให้ทุกคนได้ฟังนะว่าการจะขอเข้ากิวเนี่ยทุกคนคือใครเข้ามาเนี่ยขอให้เน้น active นะครับผมนะ และต้นจะรับจากคนที่พลังเยอะก่อนเสมอ อันนี้ผมต้องเน้นก่อนนะครับทุกคนนะ จะรับจากคนที่พลังเยอะก่อนเสมอนะครับผมนะ เพราะว่านั่งตอบทุกคนเนี่ยไม่ไหวทุกคนเพราะคนทักมาเยอะมากนะครับผมนะ และบางทีนะครับทุกคนนะ ถ้าพลังถึงเกณฑ์ที่กำหนดรับแล้วครับผมนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะหาที่ในกิวให้เลยนะครับผมนะ ก็ต้องคัดคนในกิวอีกทีนึงว่าคนไหนไม่ active คนไหนพลังน้อยเกินไป ก็อาจจะเตะก่อนนะครับผมนะ เออ และสำหรับบางคนถ้าถามว่าพี่ครับบางคนในกิวเนี่ยพลังก็ยังไม่ค่อยเยอะเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ส่วนมากคนในกิวนะ บางคนในกิวเขาบอกว่าเออพี่พลังก็น้อยทำไมไม่เตะออกส่วนมากทุกคนถ้าได้เข้ากิวมาแล้วอ่ะก็จะดูหลาย ๆ องค์ประกอบผมนะ ถ้าเน้น active ประจำอะไรเงี้ยเราจะไม่เตะอยู่แล้วทุกคนถ้าเน้น active ทำพวกเนี่ยต่อรองราคากิวทำอะไรพวกเนี้ยตามที่กิจกรรมกิวมีให้กำหนดมาครับผมนะ ก็จะไม่ถูกเตะอยู่แล้วครับผมนะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนพลังนะผมนะ ผมจะบอกให้ว่ารับขั้นต่ำตอนนี้ถ้าเกิดกิวว่างนะ ถ้าเกิดกิวว่างนะเน้นนะทุกคนนะตรงต้นจะละขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าแสนนะครับผมนะ พลังตอนนี้นะ ซึ่งวันนี้น่าจะประมาณ หกแสนทุกคนที่จะรับเข้ากิวนะ ก็คือประมาณ หกแสนทุกคน ใครคิดว่าคุณสมบัติถูกต้องตามที่ผมพูดไปในคลิปนี้นะครับผมนะ ก็สามารถทักมาได้ เพราะตอนนี้ทุกคนคนมันทักมาเยอะมากเว้ย ให้ตอบทุกคนมันคงไม่ไหวนะทุกคนนะ เออ ให้ตอบทุกคนมันคงไม่ไหวจริงๆทุกคนต้องเข้าใจน้องเขาเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ มาทุกคนผมมาอัปเดตใน house ให้ทุกคนได้ดูว่าวันนี้ใน house เราปลด figure เพิ่มเติมแน่นอนเพราะเราอยู่ที่เวลหกสิบนะครับผมตอนนี้ก็ปลดมาถึงกลุ่มที่หกแล้วก็เงื่อนไขต่อมาคือทำตัวละครสามตัวถึงสี่ดาว ซึ่งมันขายแค่ตัวเดียวผมขอดูดิเราสามารถทำตัวไหนได้บ้าง ขึ้นเป็นสี่ดาวอืมขอดูหน่อยนะเศษไม่น่าพอเศษไม่น่าพอเพราะว่าต้องเก็บไว้อัพไปอาชูราคาบุโตะด้วย เศษเทคนิคเยอะไหมไม่เยอะเหมือนกัน ขอหาเศษกันทุกคน เออเศษพลังเยอะไหมอะเศษพลังมีสามสิบแต่ไม่น่าพอขึ้นสี่ดาว จากที่ดูนะ ส่วนต่อสู้ก็มียี่สิบไม่น่าพอขึ้นสี่ดาวเหมือนกันนะครับผม น่าจะยังทำไม่ได้ทุกคน ตัวละครสี่ดาวอีกหนึ่งตัวนะ ถ้าทำได้พลังแม่งก็เพิ่มขึ้นไปอีกทุกคนตรงนี้ แล้วก็มาดูที่ฝึกฝน ฝึกฝนตอนนี้ก็น่าจะปลดมาอีกหนึ่งห้องแล้วผมนะ ก็เป็นลงยิมขั้นต้นลงยิมขั้นกลางลงยิมขั้นสูงคน ซึ่งอย่างที่ผมแนะนำไปนะสำหรับสายฟรีสายเติมน้อย แนะนำให้กดทีละหนึ่งครั้งนะผมนะ ตัว bug ก็แนะนำให้กดทีละหนึ่งครั้งทุกคน เพราะว่าการกดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะได้ประสิทธิภาพที่เยอะมากกว่ากดทีละสิบครั้งนะครับผม ส่วนห้องวิจัยตอนนี้ก็เหมือนเดิมทุกคนเป็นคอยุติธรรมเลเวลหนึ่งคอเด็กเลเวลหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ทุกคน โอเค แล้วก็จะมีโหมดนี้เพิ่มเข้ามาที่ผมแนะนำให้ทุกคนทำกันนะครับผมนะ เวลาทุกคนทำตามเงื่อนไขที่มันกำหนดทุกคน อย่างถ้ามันเขียนว่าปลดล็อกสมุดเลเวลสามเนี่ย ถ้าเราทำ buff ขึ้นไปเนี่ยทุกคนในการทำ buff ก็คือการอัพเลเวลตรงนี้ทุกคนเป็นเลเวลสะสมนะ อัพให้ครบถึง สิบสองเลเวล เออ เราก็จะได้ buff พิเศษมาทุกคน มันเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะนะ ผมบอกก่อนนะครับผม ซึ่งการที่เราจะหาตั๋วพวกนี้ทุกคนก็ต้องไปหาจากการที่ใช้เพชรในการซื้อครับผมนะ ซึ่งต้นก็เหมาไว้แล้วเหมือนกันทุกคนตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วเหมือนกันครับผม แล้วก็ตอนนี้ทุกคนมันมีกิจกรรมที่ทำการแจกคูปอง แปดสิบแปด คูปองอยู่ทุกคน บางคนยังไม่รู้นะ ว่ากิจกรรมมันเล่นยังไงนะผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กิจกรรมให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ ก็สามารถไปเล่นตามมาได้ทุกคน มันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าแจกเป็นคูปองนะ ผมบอกเลยว่าแจกเยอะมากๆทุกคนตรงนี้นะสำหรับกิจกรรมตรงนี้ครับผมนะ แจกเยอะจริงๆทุกคนอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับผม โอเค ส่วนต่อมาก็จะเป็นสวนฝึกพิเศษ นี่ก็ยังไม่เปิด ถ้าเปิดเนี่ยทุกคนพลังเพิ่มขึ้นไปอีก ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะทุกคน โอเค ตรงนี้ข้อทรัพยากรหมด ทรัพยากรหมดต้องไปลงด่าน โอเค ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้วันนี้ ส่วนตัวละครก็ยังเหมือนเดิมทุกคน ก็เป็นตัวพวกพวกเหมือนเดิมเลยทุกคน ส่วนของที่จะใส่ให้อาชูร่าคาบุโตะ เดี๋ยวผมพามาดูกัน ซึ่งของที่จะเน้นใส่ให้อาชูร่าคาบุโตะนะผมนะ ผมจะเน้นเป็นของโจมตีนะครับทุกคน เพราะอาชูร่าคาบุโตะเนี่ยจะเน้นโจมตีเป็นหลักนะครับทุกคน จะต่างจากร่างอื่นนะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะโยกของจากเฟย่าเฮไฟเฟมเนี่ยทุกคนไปให้กับเจ้าอาชูร่าคาบุโตะนะครับผมนะ คิดว่าน่าจะแข็งโหดตึงอันตรายอยู่แล้วทุกคน ซึ่งของยุงแดงเนี่ยครับทุกคนนะ ก็จะใช้เหมือนอาชูร่าคาบุโตะเลยนะครับผมนะ ซึ่งไอ้ลูกน้องยุงเนี่ยทุกคนมันจะอึดเนี่ยครับผมนะ ก็ต่อเมื่อยึดที่ค่าพลังโจมตีของเจ้ายุงแดงนะครับผมนะ ตรงนี้ก็คือน่าจะใส่เหมือนกันเลยทุกคน ซึ่งทีมของต้นเนี่ยในอนาคตนะ ถ้าอาชูร่าคาบุโตะเข้ามาเนี่ย น่าจะมาแทนเจ้าเฟย่าเฮลไฟเฟมผมนะ แล้วก็ยุงแดงเนี่ยทุกคนอาจจะเอามาแทนเจ้าโบลอดนะผมนะ ส่วนตัวที่เหลือก็เนี่ยก็น่าจะยึดประมาณนี้เลย แล้วก็โซนิก ยู อาร์ ที่จะเข้ามาในเดือนหน้าเนี่ย ก็จะมาแทนซอมบี้แมนนะผมนะ คาดการตามนี้ทุกคนนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมนะในการทำทีมนะ เพราะว่าคิงเนี่ยทุกคนมันยังมีประโยชน์อยู่นะครับผมนะ ในตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนที่มันแก้คิงได้ครับผมนะ ณ ตอนนี้นะครับผมนะ ก็เลยเอาคิงเนี่ยทุกคนมายืน buff เลือดให้กาโร่ดีกว่า จะดีสักกว่าทุกคนตรงนี้นะครับผมนะ เออ ถือว่าสวยถือว่าเฟี้ยว แล้วก็ตอนนี้กิจกรรมยาโบล็อกก็ตีไปถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนในเซิร์ฟเวอร์ก็อย่าลืมมาช่วยกันตีนะครับผม โอเค ผมขอรับนี่ก่อนทุกคน หมุนโฆษณาเอาเพชรก่อน หมุนโฆษณาเอาเพชรก่อน โอเค แล้วก็อย่าบางคนอ่ะยังไม่รู้กิจนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมพอมันเป็นรูปตัวใหญ่ใช่ป่ะผมปลดไปเลยนี่พอเราปลดรูปตัวใหญ่เสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนกดเลยดูของรางวัลที่เราได้โป้งโอ้โห ตัวม่วงห้าใบ เฮ้ย ให้เยอะนะ ให้เยอะนะ โอ้ให้เยอะนะครับผมถือว่าแจกเยอะเลยทุกคนอ่ะขุดหาต่อขุดหาต่อโอ้โหไม่เจอตัวละครเลยว่ะขุดหาต่อเฮ้ยให้เยอะนะตัวม่วงตั้งห้าใบอ่ะ เยอะเลยเยอะเลยโอ้โหถือว่าแจ่มแมวทุกคนผมบอกเลยแจ่มแมวอย่าลืมมาขุดกันนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมมาประสานกันด้วยทุกคนนะซึ่งตรงนี้มันมี quest อยู่ทุกคนมันมี quest เรารับอยู่บางคนไม่รู้นะในการที่เราส่งรูปครบสิบรูปเลยทุกคนมันจะมีโอกาส แบบว่าตอนที่เซิร์ฟเวอร์ผมแล้วกันถ้าส่งรูปให้เพื่อนครบสิบรูปอะทุกคน มันจะได้สำเร็จ quest ที่มันเป็นอะไรว่าเหมือนจะเป็นสำเร็จ quest ที่มันได้เป็นตั๋วม่วงเลยนะทุกคนนะอ่ะผมลองมอบสัก หนึ่งรูปให้ใครก็ได้อ่ะลองมอบสักหนึ่งรูปนะให้กับอันนี้ก็ได้วัวจะกินผักก็ได้ทุกคนนะมาดูดิว่า quest มันขึ้นปะ ขอดูดิมันมีภารกิจขึ้นมาไหมหรือมันไม่มีขึ้นมาในเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีขึ้นหมดทุกคนแล้วแต่เซิร์ฟแล้วแต่เซิร์ฟถ้าอย่างงี้คือแล้วแต่เซิร์ฟครับผมนะตรงนี้แต่เมื่อกี้ทุกคนตั๋วม่วงห้าใบ เยอะนะ เยอะนะเออสายฟรีเฟี้ยวเลยนะสายฟรีบอกหวานเจี๊ยบนะครับทุกคนนะตรงนี้เยอะนะเออตั๋วม่วงห้าใบตรงนี้ถือว่าเยอะครับผมนะและสำหรับกิจกรรมที่แจกเป็นคูปองส้มแปดสิบแปดใบทุกคนถ้าใครยังไม่รู้วิธีทำเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ทุกคนไปใต้คลิปวิดีโอนี้ดีกว่าเพราะว่าใต้คอมเมนต์น่ะอาจจะเข้ากันไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์วิดีโอน่ะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แทนนะครับผมนะและทุกคนเข้าไปตามลิงก์ที่ผมปักไปในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมเข้าลิงก์ที่ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับผมนะว่าวิธีการจะทำยังไงครับผมนะไปดูกันเลยครับผมโอเคครับทุกคนพอทุกคนเข้าลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทุกคนทุกคนก็สามารถล็อกอินได้เลยจากรูปมุมขวาบนที่เป็นรูปตัวละครนะครับผมนะสามารถล็อกอินตรงได้เลยทุกคนแล้วก็อย่ามาลืมมารับของนะทุกคนนะนี่ผมรับไปเลยเป็นของแจกฟรีจากทางเกมผมนะก็ถ้าครบตรงนี้ทุกคนจะได้เป็นตั๋วม่วงอีกห้าใบนะถือว่าแจกค่อนข้างเยอะทุกคนนะต่อมาก็จะมีกิจกรรม return ทุกคนซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทุกคนตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็จะมีกิจกรรมเชิญเพื่อนทุกคนซึ่งกิจกรรมเชิญเพื่อนเนี่ยสามารถไปเชิญเพื่อนในเกมได้เลยทุกคนซึ่งมันจะยึดนะผมนะในการเชิญเพื่อนเนี่ยมันจะยึดหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่ง ไอ พี ก็คือต่อหนึ่งมือถือเครื่องนึงนะครับผมนะในการเชิญเพื่อนนะคือจะวนซ้ำไม่ได้ทุกคนตรงนี้แล้วก็ต่อมานี่ครับผมนะกิจกรรมที่ผมบอกทุกคนไปว่าแจกเป็น เจ้าคูปองแปดสิบแปดคูปองครับผมนะก็คือการที่เรามาหมุนทุกคนมันสามารถหมุนฟรีได้สามครั้งต่อวันนะครับผมนะผมหมุนรอบแรกให้ดูก่อนเลยแล้วกันตรงนี้โอ้โหได้เป็นทองครับผมนะหมุนรอบที่สองต่อฟึบนี่หมุนรอบที่สองต่อโอ้ยทำไมค้างอะ ทำไมค้างอะ ทำไมค้างอะทุกคนแป๊บนึง ขอหาก่อนทำไมค้างวะโอเคไม่ค้างแล้วไม่ค้างแล้วอะหมุนรอบแรกได้เป็นทองนะเมื่อกี้อ่ะรอบที่สองได้เป็นเพชรครับผมนะรอบต่อมารอบที่สามได้เป็นอะไร รอบที่สามได้เป็นอะไรมาดูกันทุกคนอ่ะได้เป็นเพชรต่อรอบที่สี่อ่ะสุดท้าย ฟึบฟึบครั้งแรกน่าจะ bug เมื่อกี้น่าจะ bug อ่ะเคได้เป็นท้องผมนะเนี่ยทุกคนมันมีโอกาสได้เป็นคูปองแปดสิบแปดคูปองนะซึ่งตอนนี้สูงสุดเนี่ยที่ผมเห็นนะทุกคนมันจะได้แค่แปดสิบแปดคูปองสามครั้งนะใครได้สี่ครั้งเนี่ยสามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ทุกคนและมีโอกาสได้ iPhone ด้วยนะซึ่ง iPhone เนี่ยยังไม่ออกทุกคนนะตรงนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมตรงนี้กันนะครับผมนะและผมขอโฆษณานิดนึงทุกคนสำหรับใครกำลังแบบมองหา ไอ ดี คูปองส้มที่แบบว่าเป็นแปดสิบแปดใบคูณสามก็เท่ากับสองร้อยหกสิบสี่ใบเนี่ยครับผมนะ ไปลงเซิร์ฟเวอร์ใหม่หรือจะไปลงในเซิร์ฟเวอร์เก่าสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับผมนะตอนนี้ผมได้ทำการเอาไปขายในเว็บเต่าเชช็อปนะผมนะใครสนใจจริงๆทุกคนไปจัดกันได้ผมบอกเลยว่าราคาถูกมากมีกล่องเลือกนี่ด้วยทุกคนมีกล่องเลือกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยนะผมนะผมบอกเลยว่าปล่อยราคาประมาณถูกๆกับทุกคนไปพิมพ์ใน Google ว่าเต่าเชช็อปได้เลยนะผมนะตรงนี้นะถูกจริงๆทุกคนนะไปจัดตามกันได้ครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับการอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์หกแปดสี่ของน้องต้นโม username นะทุกคนนะซึ่งวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากทุกคนในการอัปเดตนะเพราะว่าต้องรออัปเดตจริงทุกคนกิจกรรมอ่ะมันจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้เว้ยที่มีให้เราทำอะไรต่างๆนานานะผมนะตรงนี้ก็เดี๋ยวทุกคนรอดูอัปเดตในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะผมนะบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ